ตารางเรียนสอนศาสตร์ม.ต้นมาแล้วสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกันเลย วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์เรื่องเลขยกกำลังตอนที่3โดยพี่ซุปเค วันอังคารวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องพลังความร้อนตอนที่3โดยพี่ลูกตาล วันพุธวิชาภาษาอังกฤษเรื่องแกรมมาตอนที่3โดยพี่กิฟต์ วันพฤหัสบดีวิชาภาษาไทยเรื่องคำสอนคำซ้ำโดยอาจารย์กอล์ฟ วันศุกร์วิชาสังคมศึกษาเรื่องเจาะเวลาหาอดีตไทยตอนที่2โดยครูป๊อป ตั้งเวลาเตือนมาติวกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ รับชมสอนศาสตร์ได้ทุกช่องทางของ TruePlookpanya แล้วอย่าลืมมาเข้าเรียนกันด้วยนะครับ